บอกว่า น้าต้มมันบอก
บรรยากาศอยู่เถียงพี่น้อง ฝนตก บ่ได้ไปทำงานครับ
เออเดี๋ยวจะดีนี่ฮะ คือจะหานี่อยู่ อ่ะทำเวลาได้แล้วกัน
สวัสดีครับผมพ่อกับผมกับส่องพยทัศน์อยู่ทงอยู่หน้าครับ
ไอ้เหี้ย
มื้อนี้ก็มา บ่ได้เฮ็ดงานครับสร้างบอมมา ขุดใส่ทอครับกับสร้างกันมื้อนี้
ได้อีก
หลังจากวานเขาวานน้ำพายุเขาสองมือตอนนี้น้ำล้นทีบล้นแดนอยู่ครับนี่
ยิดเปียกครับหมอ ยิด
อิฐกับเปียกก็เลยเฮ็ดก่อสร้างบ่ได้หน้ากับปั้นบ่ได้ เอารถออกมากับบ่ได้เฮ็ด
เก่ง
ตอนนี้กับเป็นแต่น้ำในไฮ่หน้าอย่างเดียวครับ นี่ไฮ่ม้วนไฮ่ไม้ที่ปั้นไว้ครับพี่น้องน้ำเต็มเลยฝนมาคักมาแห้ง สร้างบอมก็เลยได้เปลี่ยนหน้าที่ครับ รถไถก็บ่ได้ขับ เงื่อนก็บ่ได้เฮ็ด
นอนเวียนอย่างเดียว
เฮ็ดพอได้กินพอได้ซ้ำตายไปแต่ละมื้อกับหัวหน้ากัน
เมื่อยกูว่าหายใจบ่เต็มท้อง
ฝนมา คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่ง แป๊บเดียวครับน้ำ ท่วม
โอ้ เออเดี๋ยวมันก็ทังออกไปดอก
ห่วยบ่กันนี่
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แนวสร้างบอม
สวัสดีครับ
อืม
<laughs> หัวหน้ากันเลยนะ
หัวหน้ากันเราบ่ค่อยว่างเว้นปานใดเราว่าเวียกเราหลาย บ่มีเวลา
ผ่านอยู่กับเกมสิละ
ไหลแล้วครับพี่น้องเปิดเอาน้ำออกจากเขา หลังจากที่ว่านไปน้ำท่วมครับย่านเขาบ่เกิดครับน้ำไหลโหด ฟังทั้งผุนกับปล่อยปลาปล่อยกบ
เดี๋ยวไม่ได้คิดจะได้
ไหลแล้วครับเป่งน้ำเป่งน้ำ มื้อนี้ บอกกระเปียกกอบ่ได้มื้อนี้
ดินคือไรของเก่าวะ
เปิดน้ำแล้วครับไหลละ น้ำไหลคักปีนี้ฝนมามือหนึ่งกับคืนหนึ่ง
จะได้กินอยู่เขาคัดเป่งออกมะนาวดอกซ้ำ โอ้ยประมาณนี้
พักเมฆกำลังสิออกยอดครับ
เขาโอ้ยมันหยา
พี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้าคือเก่าครับบรรยากาศ น้ำเต็ม
เออเป็นแท้ไหมแนวนี้ละ
เหยียบแน่นๆจังสี บ่ขาดคาง
ว่านพร้อมกันที่เห็นบอม
ฮะ
ปั้นพร้อมกันบ่
ปั้นมือเดียวกัน
มือเดียวกันกับของเจ้า
ปั้นแล้วก็น้ำก็ ลงเลย
นี่มันกำลังแท่งนอนอย่างเงี้ย
เออแล้วเป็นหรอขนาด
ฝนดีหลายพี่น้องปีนี้ อุบล
แม่น
น้ำเต็มให้เต็มหน้า
ไอ้อย่างนั้นปล่อยออกอยู่แล้วนะใช่
ดินอยู่ไม่ ใส่
เราบ่ปล่อยดอก บ่ปล่อยแล้วสิวานแนวไหน
ปล่อยมันปล่อยอยู่น้ำมันไหลอยู่ได้นั่นสัตว์มันก็เต็มละติคันน้ำบ่ขาดลงนั่น คันน้ำบ่ขาดมันก็สิอยู่จังสิ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็ได้ปล่อยน้ำปล่อยออกจากเขาว่านแล้วครับให้มันเกิดยานมันมามันเน่าเนาะ สร้างบอมมื้อนี้เราก็สิบ่ได้เวียกหยังแล้วครับตั้งแต่อันออกรถไถมานี่ก็ บ่ทันเป็นอันใดอยู่ครับสิลงมืออันใดก็บ่ปานนั้น
ลาการ ลาการมาให้ไว้
<laughs>
บัดนี้อัน
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
แข็งแท้
สวัสดีครับ